การประเมินศักยภาพตำบลและการรายงานตัวชี้วัดระดับของตำบลหานโพธิ์ ด้านที่ หนึ่ง ภาพรวมข้อมูลของตำบล และผลการประเมินศักยภาพตำบล จากการทำงานของนวัตกรชุมชนตำบลหานโพธิ์ที่ผ่านมา ได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด เพื่อนำข้อมูลมากรอกในระบบ และได้มีการโปรโมตตำบลด้วยวิธีการจัดทำวิดีโอแนะนำตำบล ผ่านสื่อช่องทางออนไลน์ โดยจัดทำเพจตำบลเพื่อโปรโมตกิจกรรมต่างๆของตำบล และได้จัดตั้งตัวแทนในตำบลหานโพธิ์จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เพื่อประเมินศักยภาพตำบลและติดตามการทำงานของนวัตกร ด้านที่ สอง กลไกการทำงานในตำบล กลไกการทำงานในตำบล มีระบบการทำงานโดยการแบ่งงานตามหน้าที่ของนวัตกรแต่ละตำแหน่ง การทำงานเป็นทีม การเรียงลำดับการทำงาน และการกำหนดจุดประสงค์ในการช่วยเหลือตำบล ลงพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลสำรวจปัญหาต่างๆ เพื่อนำมาหาแนวทางแก้ไขปัญหาต่อไป กิจกรรมที่ สาม การประเมินศักยภาพตำบล สิบหก เป้าหมาย กิจกรรมที่ หนึ่ง การพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนให้ได้คุณภาพ และมาตรฐานภูมิปัญญาสืบทอดที่ใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน กิจกรรมที่ สอง การพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ รองรับการจัดการท่องเที่ยววิถีใหม่ กิจกรรมที่ สาม กิจกรรมการดูแลสุขภาพของคนในตำบลด้วยภูมิปัญญาทางการแพทย์แผนไทย โดยการจัดทำลูกประคบและน้ำมันนวดที่ใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น กิจกรรมที่ สี่ การทำเตาเผาขยะจากดิน ด้านที่ สี่ กิจกรรมที่ดำเนินการแต่ละพื้นที่ของตำบลหานโพ และจัดเป็นแผนที่ชุมชนตามทุนมนุษย์ ห้า ด้านของชุมชน ระดับสถานภาพทั้ง ห้า มิติได้แก่ ด้านสุขภาพคิดเป็นร้อยละหนึ่ง ด้านความเป็นอยู่คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดเก้าเก้า ด้านการศึกษาคิดเป็นร้อยละหนึ่ง ด้านรายได้คิดเป็นร้อยละหนึ่ง และด้านการเข้าถึงของรัฐคิดเป็นร้อยละหนึ่ง ด้านที่ ห้า ผลการติดตาม สิบสี่ ตัวชี้วัด กลุ่มตลาดปลาต้นแบบและแพลอยน้ำ โดยมีประชากรเป้าหมายเป็นประชากรในพื้นที่ จัดให้มีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในเชิงราบ เพื่อให้มีการจัดระบบที่ถูกต้อง และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยการทำเตาเผาขยะจากดิน รวมถึงการส่งเสริมธุรกิจใหม่และธุรกิจเดิมเพื่อเพิ่มรายได้ให้ชุมชน ด้านกิจกรรมที่ หก ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินกิจกรรมชุมชน หนึ่ง โครงการเราชนะสามารถเยียวยาค่าภาระครองชีพได้ทุกครัวเรือน สอง การเฝ้าระวังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้ประชาชนตระหนักถึงการป้องกันตนเอง สาม การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในตนเอง สี่ การแจกสเปรย์แอลกอฮอล์เพื่อเป็นอุปกรณ์ป้องกันโควิด สิบเก้า ห้า การจัดการขยะเพื่อลดปริมาณขยะในพื้นที่